เดี๋ยวผมจะไปตามล่าอาหารร้านอาหารที่คิดว่าอร่อยก่อนนะครับ ที่แบบปกติเราไม่ได้กินกัน ค่าเข้า ห้าร้อย เยนนะครับ ก็โอเคนะครับ สวยตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดแล้วนะครับ และนี่ก็คือถนน Cat Street นะครับ ก็จะเห็นว่าแบบวัยรุ่นเดินกันเยอะมาก คือซื้อดิสนีย์พรีเมียร์นะ ก็คือไอตัวที่เสียตังค์นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเดินไปเล่นลาพันเซลนะครับโอ้ยเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอก คือมันแบบอยู่ในน้ำแล้วมันเย็นเย็นไง แล้วแบบวิวดีด้วยนะ แบบชอบ ถ้าตกตกดึกมันก็จะมีไฟด้วยมีน้ำวนด้วยตรงนี้ เออ นี่ห้อยลงมาแล้วครับ นี่ โอ้โห โอ้โห และทริปญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับ เราก็จะผมไปคนเดียวนะครับ แล้ววันนี้นั่ง first class คนเดียวด้วยนะครับ ไม่มีใครนั่งกับผมเลยนะวันนี้เขานั่ง business ธรรมดากันหมดนะครับ แต่ผมแลกไมล์มาไงก็เลยแบบชิลๆนะครับ แลก first class มานะ ทั้งขาไปขากลับเลย เดี๋ยวรอบนี้จะไปเก็บไอ้ DisneySea นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเมื่อผมไปซากุระมาแต่ว่าลืมเอากล้องมาถ่ายนะพลาดมากๆแล้วผมก็ออกมาจากตมเรียบร้อยนะครับ รอบนี้มีลีมูซีนมารับด้วยจากแบบพวกบัตรเครดิตนะ ผมมีสิทธิ์ลีมูซีนอย่างเงี้ยประมาณสี่สิทธิ์ก็คือ ยู โอ บี Zenith สอง นะครับ แล้วก็ไอตัว ยู โอ บี Well อีก สอง ไปหาที่นอนก่อนนะที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่หกชั่วโมง สี่ร้อย ก็แบบราคาโอเคนะครับ อันนี้ผมแค่มาหาที่นอนรอเช็คอินเฉยๆนะ เมื่อกี้ไม่ได้เช่าผ้าห่มผ้าห่มอะไรเลยนะ โอ้โหไปนอนตอนแรกเห็นแบบอากาศแบบอุ่นๆ นอนไปสักพักเริ่มเย็นเลย <laughs> ผมจะไปอากิฮาบาระนะครับ แต่นั่งผิดฝั่งก็เลยมาโผล่โตเกียวแทน มากี่ครั้งก็หลงนะครับ คราวนี้ไม่หลงแล้วจำได้ละมันมีร้านแบบพวกแบบคาเมนไรเดอร์อะไรเงี้ย ก็รอ ดูกระเป๋าเดินทางกันบ้างนะครับอ๋อลายน่ารักเชียร์ เด็กๆเขาชอบเลยนะครับ แบบรางรถไฟยาวๆ ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยนะครับ อยากจะมีเล่นที่บ้านบ้างครับ เรามาดูไอ้ตัวกันดั้มนะครับ ของแต่ละ สถานที่นะโยโกฮาม่าชางไฮ้ฟุกุโอกะ โอซาก้านะครับนี่คนอื่นเขาอาจจะชอบอุลตร้าแมน แบทแมนไอรอนแมนนะ แต่ผมชอบแพ็กแมน ChatGPT มันบอกให้มาเรดิโอไคคานอันนี้นะครับ มีของเยอะ และนี่คือตู้โค้กที่ใช่นะครับ คือกดเราได้เป็นขวดแก้วออกมาเลย เจอแล้วครับเกมเต้นที่ใช่ ผมก็จะมาที่นี่ต่อครับโทเนริพาร์คนะเขาจะจัดแสดงไฟที่สวนเนี้ยใกล้ๆโตเกียวนะครับ นี่มีจัดไฟไปถึงไหนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเฮ้ยตรงนี้ค่อยสวยหน่อย ในที่สุดเราก็เจอโซนที่สี่โซนที่ห้านะครับนี่อย่างงี้เดินเข้าไปสวยๆมีอ๋อมีเพลงอยู่ตรงนี้นะก็ว่าเสียงมาจากไหนนะมีลำโพงเห็นไหม อากาศแบบเย็นสบายนะครับ พี เอ็ม ก็น้อยโอ้โหสูดหายใจได้เต็มปอดนะครับเมื่อกี้สาวๆเขาถ่ายรูปให้กันนะครับโอ้โห เราถ่ายคนเดียว <laughs> โอ้แล้วฝนไม่ตกจะดีมากเลยนะฝนดันตก เดี๋ยววันนี้จะพามาดูไอโอโมอิเดะโยโกโจนะขายอาหารเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย วันที่สองเรานะครับเดี๋ยวจะเริ่มกันที่ร้านอาหารก็เลยเดี๋ยวผมจะไปตามล่าอาหารร้านอาหารที่คิดว่าอร่อยก่อนนะครับที่แบบปกติเราไม่ได้กินกันอิมาฮันสุกี้ยากินะครับชินจูกุทาคาชิมายะ
อืมโอ้โห
อ๋อยังไงยังไง
ไอ้เครื่องเทศสุดยอด
เหรอ
เผ็ดเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดเราไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะทำให้เราดูหนึ่งหนึ่งที่ก่อนนะครับแล้วที่เหลือก็ดูแลตัวเองนะครับของแท้พรีเมียมจากญี่ปุ่นนะครับตกเท่าไหร่ประมาณ สองสามพันบาทนะเนื้อเซตนี้จานอ๋อโอเค อันนี้ก็โต๊ะ จริงๆผมก็ไม่กินผักหรอกนะแต่ว่ามื้อนี้ราคาค่อนข้างสูงเดี๋ยวผมจะลองกินบางอย่างแล้วกัน <laughs> จึง และนี่คือหน้าตาของข้าว ไข่ข้นนะครับเมติมตบท้ายนะครับ ตอนเนี้ยมันเช้าอยู่ประมาณสามโมงเลยผมกลัวว่าแดดจะหมด ผมก็จะเข้าวงเข้าวัดทำทำบุญนะครับเข้าไปดูดอกอาซาเลียนะครับที่วัดเนสุชายนะครับเฮ้ย feel เหมือนเดินตลาดนัดเลยว่ะ แต่จุดประสงค์เราจริงๆแล้วคือจะมาดูดอกอาซาเลียนะครับแล้วบรรยากาศรอบๆก็มีคนกำลังต่อคิวเข้าวัดนะครับคุ้มค่าการรอคอยนะครับต่อคิวไม่นานมากตรงนี้ค่าเข้าห้าร้อยเยนนะครับก็โอเคนะครับสวย รอบนี้มาคนเดียวนะครับไม่มีใครถ่ายให้ครับต้องดูแลตัวเองเช่นเดิมนะครับ นี่ตรงนี้เห็นมุมกว้างสุดเลยเว้ย เห็นนะ นี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดแล้วนะครับ ข้างหลังสวยมากเลยเห็นไหม นี่ก็คืออีกคิวนะครับศาลเจ้าโทริอิที่คนเยอะๆเนี่ย เพิ่ม feel ด้วยน้ำแข็งใสนะฮะ นี่แล้วก็มานั่งชมดอกไม้ อันนี้เล็กมากเลยโอ้โหหัวชนเลย อันนี้เตี้ยมากแบบเดินแล้วหัวชนได้เลยอะแหล่งขายของอีกครั้งนะครับ ตลาดนัด พอชิดิวน่าจะชอบนะ มันเป็นแนวลูกเด้งนี่นะครับ ตักได้หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูไอ้ Cat Street กันบ้างนะครับ โอ้โหเห็นทุกรอบเหงาหงอยเชื่อสามคัน และนี่ก็คือถนน Cat Street นะครับ ก็จะเห็นว่าแบบวัยรุ่นเดินกันเยอะมาก เออ ก็พวกร้านแบบดูดูเป็น street จริงๆ เป็นของเกี่ยวกับของมือสองนะครับ แบบอยู่ใน Cat Street ขึ้นมาดูแล้วแบบว่ามีพวกแบรนด์นงแบรนด์เนมด้วยนะครับ เสื้อที่ผมได้มาเป็นสีแดงสดนะครับ เมื่อกี้เข้าร้านไปยังเช้าอยู่เลยพอออกมาปุ๊บมืดเลย เฮ้ย สาขานี้ดูสีสันดีว่ะ ก็ว่าทำไมสีสวยจังเลยนะครับ เข้าไปมันคือช็อปผู้หญิง แต่สีโดนใจมากเลยทำไมผู้ชายไม่ทำสีอย่างนี้บ้างวะ นี่ไอ้รองเท้าพูม่าลายแนวเนี้ย ผมมีคู่หนึ่งสีแดง แล้วถนนรอบข้างเนี่ย มันก็จะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆนานานะ ที่แบบคิวยาวเฟื้อยเลยนะ คือโอนิซึกะเนี่ย ถ้าผมจะซื้อผมซื้อสามคู่นี้ครับ เป็นส้ม แดงแล้วก็เขียวอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยแดง แดงก็เขียวนะ ได้แว่นตานะครับ ขาสีส้มมาตัวหนึ่งเห็นมันเท่ดีเลยจัดซะหน่อยเดี๋ยวนี้แบบไม่คิดเยอะละ ตอบสนองสิ่งที่ตัวเองต้องการบ้างนะครับ มีแต่ให้คนอื่นไปเยอะแล้ว เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่ะโอนิซึกะกับโอนิซึกะไทเกอร์ คือคนละแบรนด์กันเหรอครับเนี่ย ดูพอทำช็อปสีเหลืองที่โคตรเด่นเลยอะ โหมีสวนด้านบนตึกเลยนะ ตามมาดูไอ้สวนลอยฟ้าข้างบนขึ้นมาจนสุดแล้วก็จะเจอนะครับสดชื่นนะครับ ใจได้เต็มปอดวิวก็แบบโอเคเลยนี่ผมก็อยู่ที่ชั้นห้านะครับเป็นชั้นร้านอาหารก็คือห้ากับหกเมื่อกี้ชั้นหกที่เราออกไปอ่ะก็คือสวนด้านบนนะครับที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้เกียวซ่าเขาชินโคตรน่ารักเลยว่ะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป DisneySea กัน วันนี้ก็จะมา Tokyo DisneySea เดี๋ยวแผนของเราวันนี้ก็คือซื้อยับยับนะครับตัวแถวของ Tokyo DisneySea นะครับ โคตรเยอะเข้ามาได้แล้วนะครับ เราเข้ามาถึงเว้ยสิ่งแรกที่เราต้องทำอ่ะคือซื้อดิสนีย์พรีเมียร์นะก็คือไอตัวที่เสียตังค์นั่นแหละผมจองลาพันเซลรอบดึกไปแต่พอจองปุ๊บเนี่ยมันต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงคุณถึงจะซื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรอสิบโมงจองเอลซ่าอีกอันหนึ่งนะเพื่อจะเข้าโซนพิเศษวางแผนมาละคือตอนนี้คนเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่ที่ Toy Story นะเพราะมันอยู่ใกล้ทางเข้าสุดเข้ามาเลี้ยวซ้ายนะผมเลยจะไปอินเดียนาโจนก่อนนี่ก็มาลองท้องกันหน่อยด้วยซาลาเปาไส้กุ้งนะครับ และแล้วไอ้เรือบัมนี่ก็เปิดสักทีนะครับ หลังจากที่ผมมาแล้วมันปิดไปสองรอบ ถึงแล้วอินเดียนาโจนเดินชิวเลยนะครับ เออภายในอินเดียนาโจนนะครับ ตรงนี้สวยดีว่ะ ปราสาทเอลซ่าใช่ไหม และในที่สุดเราก็ไม่ต้องต่อคิวเอลซ่าอีกต่อไปนะครับ เพราะเราซื้อตั๋ว Fast Pass ได้แล้วอ๋อรอดไปที อันนี้ดูไว้นะครับ ตอนที่แดดยังออกนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาถ่ายใหม่ตรงเนี้ย สวย อันนี้เป็นอีกเครื่องเล่นที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับ Fairy Tinker Bell รอ ห้าสิบ นาทีตัวนี้ คือเครื่องเล่นนี้มันจะเป็นนั่งรถเล่นอย่างงี้ฮะ แล้ววนรอบสวน
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
หมดแล้วนะครับ สี่สิบ นาทีที่รอคอยนะครับ <laughs> คุ้มไหมครับเนี่ย
Oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับในนี้ก็คือ Frozen นะครับ ถ้าเกิดจะมา DisneySea จ่ายตังค์ไปเถอะผมรับรองคุ้ม และตอนนี้เราก็อยู่ใน Frozen นะครับ สวยคุ้มค่าการรอคอยไหมนะครับอ้อ โอ้ โอ้ตรงนี้สวยอ่ะ
ねえ、エルサに夏を取り戻してもらいたいの。
ごめんなさい。私を助けるために。
โอ้โห เปียกด้วยว่ะ
やっぱりあんたは俺の親友だよ。お前もだよ、スベン。最高の友達がいるって。
และนี่คืออาหารมื้อเที่ยงของเรานะครับ ไก่น่องโตๆเลย และนี่คือร้านที่เราเพิ่งกินนะครับ ยูกาตันเบสแคมป์กริลนะ อร่อยอยู่ชอบ นี่คืออลาดินกับจัสมินนะครับ นี่พวกทหารชุดเขียวนะครับ ตลกดีนะชุดเขียวเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินไปเล่นลาพันเซลนะครับ จองไว้ประมาณห้าโมงถึงหกโมงกะว่าตอนแรกกะว่ามันมืดแม่งไม่มืดว่ะ แดดยังจ้าอยู่เลยผิดแผนเลยนะครับเนี่ย และไอ้ที่เห็นว่าทรงคล้ายๆเรือบัมมันนี้นะครับ ก็คืออควาโทเปียโอ้ยเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอก คือมันแบบอยู่ในน้ำแล้วมันเย็นเย็นไง แล้วแบบวิวดีด้วยนะแบบชอบ ถ้าตกตกดึกมันก็จะมีไฟด้วยมีน้ำวนไว้ตรงนี้ เออ นี่ไงนี่ลาพันเซลก็จะเป็นเรือแบบนี้ไหลไปตามแม่น้ำแล้วน้ำใสอย่างนี้สวยเลยนะโอ้ดูน้ำใสใสนะครับ โอ้โหอากาศเย็นมาก ดูหน้าหมาหมาเลยดูหน้าหมาโอ้ดูหงุดหงิดอะไรครับเนี่ย นี่ห้อยลงมานะครับ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ไงมืดแล้วโคตรได้ feel เลย ตอนกลางคืนสวยก็เยอะเลยอ่ะ โอ้ แล้วลมแบบพัดมาด้วยอ่ะ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งภารกิจก็คือ จองที่นั่งดูพลุจ่ายไปประมาณ สองพัน เยนมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเราจะมาดูกันว่าวันนี้จะได้ที่นั่งดีไหม เคยลองจองที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ที่นั่งไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ หรือว่าเพราะไปช้าก็ไม่รู้นะ ดูมวลมหาประชาคนนะครับ ว่าเยอะแค่ไหนตรงนี้ ตรงนี้แหละที่เราจะลงไปดูที่นั่งของเรากันนะครับ และนี่ก็คือที่นั่งนะครับ ที่เราจ่ายตังค์มาอยู่ตรงนี้เลยเขาบอกว่าเป็นที่นั่งนะครับ ก็คือนั่งกับพื้นแบบนี้นั่นเอง เราก็นึกว่ามีเก้าองเก้าอี้นะ
いちまん年間もじーっとしてたから。
รอบนี้มาคนเดียวนะครับ เดินตัวปลิวมากไม่ได้ซื้ออะไรเลย <laughs> กินอย่างเดียวนะครับวันนี้ นี่ วันนี้ผมก็เดินมาชิบูย่านะครับ พามาดูรูปปั้นหมาฮาจิโกะแล้วกันก็เป็นหมาที่จงรักภักดีมากนะครับ คือรอเจ้านายจนตายเลยอะและนี่คือห้าแยกชิบูย่านะครับ มันจะแบบคนพลุกพล่านพลุกพล่านอย่างเงี้ยแหละคือถ้าถ่ายรูปแบบว่ากดชัตเตอร์ slow slow หรืออะไรอย่างเงี้ย คือผมถ่ายไม่เป็น <laughs> ถ้าถ่ายเป็นจะสวยมาก ดูเขาถ่ายกันใหญ่ดูข้างนี่นะเขาถ่ายสวยเลยนะ และนี่คือตึกโมริโคโกโร่เพื่อนๆ เขาโปรโมทใน Netflix เอามาโปรโมทนะ เพราะเพิ่งจัดเต็มเอาโคนันเข้า นี่ผมจะมาลองอูด้งบ้างนะครับโหวิวสวยด้วยว่ะ แล้วคนเยอะด้วยโหวิวดีมากเห็นหน้าแบบคนญี่ปุ่นเขายังแบบต่อคิวกันแสดงว่ามันเป็นร้านที่แบบใช้ได้เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่า work ไม่ work ยังไง เดี๋ยวรอจานหลักอยู่ มาแล้วอูด้งโหโคตรใหญ่เลยว่ะเพื่อนๆ เส้นสดนะ เดี๋ยวเราดู พร้อมวิวขั้นเทพ คือ Magnet by ชิบูย่าหนึ่งศูนย์เก้านะ คือร้านเขาแบบแนวนินจา ดูเด็ซื้อไปประมาณ สี่ห้า ตัวเพิ่งจะหมื่นกว่าบาทเองนะครับ ก็ชั้นสองก็จะมีชินจังนะครับ ของกินก็เยอะครับตรงนี้ จะมีพวก Nintendo แล้วก็จัมนะจัมช็อปในห้างพาโก้ เห็นแล้วแบบอยากซื้อหลายอันเลยอะพวกแบบว่าของเล่นมาริโอดูเลยเห็นลูฟี่ แล้วก็ของขายเพียบ Godzilla Store ว่ะ อ๋อคำราม อ๋อ อ๋อ ห้างนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมพาเดินเข้าไป ข้างๆห้างนี่มีผับ น่าจะผับดังมั้งเนี่ยดูเดี๋ยว คนเยอะแยะเลย จัดไปยากินิกุไลท์นะครับ และนี่คือมื้อเย็นของเรานะครับ อยู่ใจกลางชิบูย่าเลย กินง่ายพอดีอยากกินปิ้งย่างนะ นี่เราจะเดินเล่นหรือไม่ก็ <laughs> หรือกลับเลยดีวะพรุ่งนี้แบบต้องแหกขี้ตากลับบ้านแต่เช้าเลยนะ แบบว่าไฟประมาณสิบโมงอ่ะ ต้องออกประมาณตีห้าได้ หรือเราจะกลับเลยดี กลับเลยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม และนี่คือทริปแรกของปีนะครับรอบนี้เรามาที่จีนนะครับ ก็จะมาดูงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ ของเขานี่ราคาแบบถูกมากอ่ะไปบ้านเรานี่หมื่นกว่า เยี่ยมชมโรงงานนะครับ ที่เป็นผลิตจิวเวลรี่แล้วก็ผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับ ยิบมันนะครับ อันนี้หมัดยงชุนนะครับ นี่ผมก็จะอยู่ตรงนี้นะ ยังไม่ขึ้นไปมากกว่านี้ละนี่เดินลอดรูมาอีก step หนึ่งก็จะเห็นท่านชัดๆ และนี่คือหนานไห่กวนอิมนะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่สุดตอนใต้ของจีน